ตอนนี้เราเริ่มที่จะถ่ายน้ำมันเครื่องเติมสาร ซุปเปอร์ทูลงไปในเครื่องโดยมีท่านพันตรีเพชรศักดิ์ จากค่ายทหารเมืองรายเป็นพยาน แล้วก็มีผู้แทนของบริษัทนิสิเสนมาเป็นพยานว่าเราได้มีการเติม
เนี่ยคันเล็กๆนี่นะ
สารซุปเปอร์ทูซึ่งเป็นสารลื่นเข้าไปในเครื่องยนต์และหลังจากนี้แล้วเราจะไปถ่ายน้ำมันเครื่องออก พร้อมกับวิ่งไปจังหวัดเชียงใหม่ครับสวัสดีครับท่านพันตรีครับพิรศักดิ์ครับ
ครับ
กับ ท่านพร้อมที่เป็นสักขีพยานได้นะฮะ
ครับผม
ว่าเราได้มีการเติมน้ำมันเครื่องน้ำมันหล่อลื่นซุปเปอร์ทูนะครับ
ครับ
ครับนี่ก็เป็น ครับแล้วก็มีการเติมสาร ไปในเครื่องยนต์นะครับ ครับนี่ก็ เติมสารซุปเปอร์ทูลงไปในเครื่องยนต์เรียบร้อยนะครับ สักครู่เราจะไปถ่ายน้ำมันเครื่องที่ไหนครับท่าน
นะฮะ
จะไปถ่ายน้ำมันเครื่องทิ้งที่ไหนครับ
ที่ศูนย์ขนส่งผมนะครับมี
ครับเดี๋ยวผมตามท่านไปนะฮะ
ครับผม
ครับผม ท่านชื่ออะไรครับ
ผมเสียธีศักดิ์ครับ
ครับอาการไม่มีน้ำมันเครื่องเปล่าวิ่งไปเชียงรายท่านคิดว่าไปรอดไหม
ไปที่ไหนนะครับ
ไปที่จังหวัดเชียงรายจากเชียงรายไปเชียงใหม่ ท่านว่าไปรอดไหม
ถ้าไม่มีน้ำมันเครื่องเลยเนี่ย
ถ้ารถเป็นรถทั่วไปผมว่าไม่รอดครับ
ตอนนี้เราทดสอบสารลื่นดูท่านคิดว่าไปรอดไหม
ผมคิดว่าถ้าให้ความ คิดของผมผมว่าไม่รอดครับ
ไม่รอดนะฮะ
ครับ
ก็เราก็บทพิสูจน์ดูว่ารอดไม่รอดนะฮะเดี๋ยวก็รู้นะครับ ตอนนี้เรากำลังเริ่มถ่ายน้ำมันเครื่อง ออกจากรถนะ
ลองดูครับ นี่ยังไม่ใหม่นะมันเห็นไหมเนี่ย
มันยังไม่ดำเลยเนาะ
ครับ ตอนนี้ก็ถ่าย
ก็เพิ่งถ่ายมาเนาะ
น้ำมันเครื่องออกนะฮะ
ไม่ดำ
เนี่ยเดี๋ยวใส่รถผมแทน
ห่วย ขอให้รถ
มุมเมื่อกี้นี่นะ
ครับตอนนี้เราก็ถ่ายน้ำมันเครื่องออกหมดเรียบร้อยแล้ว
ออกไปนี่ก็ตรงไปเลย ตรงตามโค้งไปแล้วมันจะมี
หลังจากนั้นแล้วก็ปิด น็อตท้องเครื่องนะครับ
แยกตรงคอกม้าที่ว่านะ
ขณะนี้รถไม่มีน้ำมันเครื่องเลยนะฮะไม่มีน้ำมันเครื่องออกหมดเลยนะครับ
แยกปุ๊บแล้วก็เลี้ยวขวาตรงออกประตูใหญ่เลยเพราะถ้าไปเจอสามแยกที่ลงดอยไปนิดนึงเนี่ยมันจะเป็นถ้าเลยไปจะเป็นบ้านพัก
ตอนนี้
เดี๋ยวผม
น้ำมันเครื่องหมดแล้วนะครับท่านนะหมดยังฮะ
อ๋อหมดแล้วครับหมดแล้วครับ
หมดแล้วนะยืนยันว่าหมดนะฮะ
ครับผม
ครับผม ตอนนี้เราตั้งไมล์ไว้ที่
ปักจากอาจารย์
00
เลื่อนเข้ามาอีกมองไม่เห็นไม่ชัด
00นะฮะที่ 00ครับเราจะสตาร์ทจากจุดนี้นะครับ
มองเห็นไหม
เริ่มเลยครับ
วิ่ง
ตอนนี้เริ่มออกจากจุดสตาร์ทนะฮะหลังจากถ่ายน้ำมันเครื่องลงแล้ว ความร้อน
ความร้อนปกตินะครับ
ปกติ นะครับ ความร้อน อีกประมาณ40กิโล จะเข้า อำเภอแม่ขจาน ด้วยความเร็วเท่าไหร่
120
ความร้อน
ปกติ
ตอนนี้เราเข้ามาสู่ อำเภอเวียงป่าเป้านะครับจังหวัดเชียงราย วิ่งด้วยอัตราความเร็วประมาณ100 ถึง 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วความร้อนยังปกตินะครับ ผมมีผู้นั่งด้วยมาด้วยเป็นไงครับ มาถึงแม่กระจาน
ครับ
80 กว่ากิโล90เป็นไงบ้างครับ
ปกติเหมือนขามาเลยครับ
ความเร็วเป็นไงเร็วก็ขามาหรือเปล่า
ไวกว่าครับ
ไวกว่านะฮะโอเคครับ
ครับ ในรถยังเย็นเฉียบอยู่
ก็ ยังรถยังเปิดแอร์เย็นเฉียบนะครับ ผมมีอีกคนหนึ่งครับเป็นดารารับเชิญเป็นไงครับ เป็นไงบ้าง
ดีค่ะอาจารย์ดีค่ะ
ดีไหม
ดีค่ะ
เป็นไงขับรถเป็นไงบ้าง เร็วกว่าเก่าไหม
เร็วค่ะอาจารย์110 ถึง 120ค่ะ
โอเคครับนี่ก็คือผู้ติดตามเป็นพยานหลักฐานว่าใช้ซูเปอร์ทูไม่มีน้ำมันเครื่องแล้ววิ่งมาถึงจากจังหวัดเชียงรายประมาณ1
ความเร็ว
ชั่วโมงครับออกเชียงราย3 โมงเดี๋ยวนี้4 โมงถึงอำเภอเวียงป่าเป้านะครับตอนนี้เรามุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับระยะทางอีกประมาณ79 กิโลเมตรจะถึงเชียงใหม่เราวิ่งมาทั้งหมดกี่กิโลเมตรครับ
107
ภูมิ
107
107 กิโล
107 กิโลเมตรนะฮะ107 กิโลเมตรตามเขตวัดนะฮะความร้อนก็ยังปกติ ทุกอย่างปกตินะเหมือนเดิมทุกอย่างอัตราเร่งดีเหมือนเดิมไหมหรือยังไง
ดีเหมือนเดิมครับดีเหมือนเดิม
ดีเหมือนเดิมนะครับดีเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ เลยแม่กระจานมาแล้วนะฮะ เลยแม่กระจานมาแล้วก็อีกประมาณ78 กิโล76
เชียงใหม่ 78ครับ
ครับ 78 กิโลนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เชียงใหม่ 78 กิโล
ครับ จากเชียงรายเนี่ยได้เชื่อว่าผมวิ่งมาจากเชียงรายนะ ประมาณชั่วโมง20 นาทีมาถึงเนี้ย ครับ กันเนี้ย บ่มีน้ำมันเครื่องเลย จัดน้ำมันเครื่องก็ดูได้เลย
มีน้ำมันแก้ว
บ่มีน้ำมันเครื่องเลยสักหยดเดียว ที่ไอ้อู้ตะกี้ว่าไอ้บัดเชื่อ ให้เรามาดูที่ว่ามีน้ำมันเครื่องมีน้ำมันเครื่องนะเดี๋ยวจะเช็คดูว่ามีน้ำมันเครื่องมีน้ำมันเครื่องนะ ฮะ รูปเครื่องฮ้อนก่อน
มันก็
ฮ้อนปกติเนาะ ฮ้อนปกติเหรอ นี่น้ำมันเครื่องอ่ะมันมีสักเม็ดเลย
เห็นนะเราจะเช็ดออก เห็นนะ
น้ำมันเครื่องมันมีเลย
ลองส่งใหม่แล้วครับ
ต้องจุ่มใหม่
นะครับ เห็นนะ เราจะดึงขึ้น ไม่มีอะไรน้ำมันเครื่อง
เชื่อก่อน วิ่งมาแล้วจากเชียงรายนี่ยืนยันได้ไอ้คนนี้ยืนยันได้เนี่ย มาจากเชียงราย
จาก
จากเชียงรายจากค่ายทหารเชียงราย
ค่าย เพราะยังครับ
เพราะเขามีสารลื่นพิเศษเติมลงไป ทดลองอันนี้เป็นรถทดลองไง เป็นรถทดลองว่า เติมสารลื่นไปแล้วแล้วก็ทาน้ำมันเครื่องทิ้งอ่ะแล้ววิ่งโดยมีน้ำมันเครื่องมาถึงเนี่ย รถมีอาการปกติ
จะรักษาเครื่องปกป้องเครื่องยนต์
เอามาให้ดูเลย
เดี๋ยว
เอามาให้ดู
เอากระป๋อง
นี่เชื่อยัง จริงเหรอ หันกระตานที่จริงเหรอ
ก็เห็นแต่ว่ามีน้ำมันครับ
จริงเหรอ แล้วเป็นไปได้เหรอ
แต่ผมก็เคยหันน้ำเตีย
เนี่ยนี่เป็นเรื่องที่เรา กำลังพิสูจน์กันอยู่ว่าเนี่ยมันมีน้ำมันเครื่องยืนยันว่ารถมันมีน้ำมันเครื่องแน่นะเนี่ย
อาจารย์บอกวิธีว่าเอาเนี้ยจะได้ก็จะเคลียร์เขาเริ่มจะได้
เริ่มอะไรแล้วบอกวิธี
เอามาที่เขาเริ่มจากค่ายทหารมา
ใส่เข้าไป เราสตาร์ทรถ20
ไม่มี
แต่นอนน่าเชื่อนะ
มีได้นะยืนยันนะ ยืนยันนะ ตอนนี้เราเดินทางออกจากน้ำพุร้อน มุ่งสู่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ทางจากนั้นมาขึ้นเขาโดยตลอด ระยะทางจากนี้ประมาณ60 กิโลเมตรถึงจังหวัดเชียงใหม่ ความร้อนยังปกติ ความร้อนยังปกติ ความเร็ว90 กิโลเมตร สภาพเครื่องยนต์ยังวิ่งได้ปกติราบเรียบปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ การเปลี่ยนเกียร์หรือการเชนเกียร์ต่างๆก็ยังเหมือนเดิมเหมือนกับปีที่มีน้ำมันเครื่อง แต่มุ่งหน้าไปที่บริษัทนิ่มตอนนี้เราเดินทางมาถึงบริษัทนิ่มสีเสงจังหวัดเชียงใหม่ โดยสวัสดิภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ โดย รถไม่ได้มีน้ำมันเครื่องไม่แต่หยดเดียว วิ่งมาถึงระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่
189
189 กิโลเมตรความร้อนปกตินะครับ นี่กำลังเลี้ยวเข้า บริษัทนิ่มสีเสง
เลขกำลังสวย1889
เริ่มนะครับเป็นไงครับ ผลการทดสอบเป็นไงครับร้อนไหมเครื่องยนต์ร้อนไหมมือเอามาแตะเลย
เยี่ยมมากเลยครับ
แตะไหมแตะปกตินะ
เยี่ยมมากครับ
เป็นไงครับผลการทดสอบ ที่ผ่านมา
โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยครับ
ครับ
วันนี้ไม่ได้มีโอกาสไปทดสอบตัวตอนแรกมันถึงมาเชื่อติ๊กเลยว่ามันจะเป็นไปได้ฮะ
ครับ
ผมนั่งจากบริษัทไปถึงเชียงรายนะฮะ
ครับ
ตอนนั้นรถยังปกติอยู่น้ำมันทุกอย่างครบน้ำมันเครื่อง พอไปถึงค่ายทหารฮะ ก็ไป เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนั้นนะฮะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องออกหมด มีนายทหารเป็นพยาน ในการเปลี่ยนถ่าย วิ่งมาโดยตลอดตอนแรกยังหวั่นใจว่าคงไปพังกลางทางแน่นอน วิ่งมาจนถึง น้ำพุร้อนแม่ขจาร ก็ เห็นอาจารย์เขาเรียกเขาขอความร่วมมือจาก ผู้ไปท่องเที่ยวบังเอิญเป็นเจ้าของอู่รถด้วย ก็มาดู ว่ารถไม่มีน้ำมันเครื่องเนี่ยถ้าวิ่งระยะนี้มันจะเป็นไงบ้าง ช่างคนนั้นก็บอกว่าพังลูกเดียวนะฮะเราก็ให้แกดู แกถึงได้ถึงว่าไม่มีน้ำมันสักหยด
ครับตอนนี้มีน้ำมันไหมลองดึงมาดูนะ
ตอนนี้เนี่ยฮะ
มาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว
ครับไม่มีเหมือนเดิมครับ
ไม่มียืนยันนะฮะ
มีเหมือนเดิมครับยืนยัน
ครับผมก็
ผลสรุปครับผมสรุปว่า เยี่ยมมากเลยครับเยี่ยมมาก
ครับ ครับ ขอบคุณนะครับครับ